ในนามของพระศาสนจักรคาทอลิกมีความยินดีขอต้อนรับโจเซฟปรเมศชลหารและวิภารัตน์รักรัตนพงศ์ บิดามารดาและพยานในพิธี ในการสมรสในวันนี้ และทั้งเพื่อนของ เจ้าบ่าวเจ้าสาว ได้เข้าสู่วิหารของพระเจ้า
It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you.
ยอเซฟ ปรเมศชลหาร และวิภารัตน์ รัตน์วงศ์ตระกูล ท่านทั้งสอง มา ในวิหารของพระเจ้าในเช้าวันนี้ โดยไม่ถูกบังคับ แต่มาโดยความสมัครใจอย่างแท้จริง เพื่อเข้าพิธีสมรสหรือ
ครับ
ค่ะ
เจ้า ยอแซฟปรเมศชลหาร ขอรับคุณวิภารัตน์รักรัตนพงศ์ เป็นภรรยาและขอสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์ต่อคุณทั้งในยามสุข ยามทุกข์ในเวลาป่วยและเวลาสบาย เพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณ
ข้าพเจ้า วิภารัตน์ รักรัตนพงศ์ ขอรับคุณยอเซฟ ปรเมศ ชลหาญ เป็นสามี และขอสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อคุณทั้งในยามสุข ยามทุกข์ ทั้งในเวลาป่วยและเวลาสบาย เพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณจนกว่าชีวิตจะหาไม่
Who cares, baby? I think I wanna marry you. Oh, I'll go get a ring, let the choir bells.
คุณ วิภารัตน์รักรัตนพงศ์ ขอให้รับแหวนวงนี้เพื่อเป็นเครื่องหมายแสดงความรักและความซื่อสัตย์ของผม
คุณยอเซฟ ปรเมศ ชลหาญ ขอให้รับแหวนวงนี้เป็นเครื่องหมายแสดงความรักและความซื่อสัตย์ของดิฉัน เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
That's cool. No, I won't blame you. It was fun, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, Or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Just say I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby, baby, just say I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby, baby. Oh, it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you.